โซน 3สำหรับผู้โดยสารที่นั่งแถวที่ 8ถึง 25
Location ที่คุ้นเคย เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมา voice ที่สยามเมืองเซกันนะคะ เนื่องจากเกิดปัญหานิดหน่อย vlog ของเราเป็น speed ค่ะ เราเลยต้องมาทำให้มันเป็นปกติแล้ว voice over กันนะคะ โอเค มา เริ่ม ตอนนี้อยู่ที่สนามบินเชียงใหม่นะคะ กำลังจะไปกรุงเทพ เช้ามาก ไฟ9โมง แต่มาถึง6โมง ไม่รู้ว่าพูดอะไร แต่คิดว่าน่าจะบ่นอะไรสักอย่างหนึ่ง วันนี้ไปคนเดียวนะคะ ไปดูกัน ถึงแล้วนะคะ สนามบินสุวรรณภูมิ ตอนนี้กำลังเดินอยู่ตรง end of the walkway อ่ะ มองกล้อง อ่ะ กล้องต่ำมาก คือถ่ายแต่หน้า ไม่ได้ถ่ายวิวเลย งงมาก คือใช้ไม้เท้าไปด้วย ถือกล้องไปด้วยนะคะ แล้วก็ตาก็มองทางอีก งง ตอนนี้กำลังจะเดินไปที่ Airport Link นะคะ เพื่อเข้าไปในเมือง จะบ่นอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่รู้ว่าบ่นอะไร แต่ทำหน้าแบบงง น่าจะบ่นว่าเดินไกลหรือเปล่า ไม่รู้เลย แต่ไกลมาก อุ๊ยนั่นตัวเองแล้ว ไม่รู้ว่าพูดอะไรนะคะ น่าจะอวดอะไรสักอย่างหนึ่งอะไม่รู้ว่าพูดอะไร อวดเกี่ยวกับขึ้น Airport Link นะมั้ง โอเค เดี๋ยวไปกันเลย นี่ทางไปนะคะอ๋อ โอเค จะพูดถึงการขึ้นรถไฟฟรีนะคะเดี๋ยวใช้บัตรคนพิการนะคะ สามารถขึ้นรถไฟฟ้าได้ฟรีทุกแขนงเลยไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าแขนงไหน ทั้ง MRT BTS Airport Link ได้ทุกอย่างเลยนะคะ ยกเว้นวินมอเตอร์ไซค์และรถเมล์ อันนี้ต้องเสียเงิน แต่รถเมล์น่าจะมีสิทธิพิเศษอะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้ ไม่ได้ขึ้นนานละคนพิการคนไหนนะคะ ที่อยากมาใช้ชีวิตในกรุงเทพมาเรียนต่อหรือมาทำงานนะคะสามารถนำข้อมูลนี้เนี่ยไปใช้ได้เลย หรือว่านำไปบอกคุณพ่อคุณแม่หรือว่าที่บ้านได้เลยนะคะ ว่าไม่ต้องห่วงเรื่องค่าใช้จ่าย หรือว่าไม่ต้องกังวลเรื่องการเดินทางในการไปเรียนหรือไปทำงานนะคะ เพราะว่ามันสะดวกสบายมากๆอ่ะหน้าโอเคป่ะ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังรอรถกันอยู่นะคะ เราจะไปลงกันที่สถานีมักกะสัน เราไปต่อ MRT เพื่อไปลง MRT 3ยอดกันนะคะ วันนี้เราจะไปปฏิบัติการมูเตลูกันค่ะ เพื่อต่อไปดวงเราจะได้ดีๆๆยิ่งขึ้นนะคะ ที่แรกที่เราจะไปนะคะ คือวัดสุทัศน์แถวๆเสาชิงช้าค่ะ เราจะไปสวดแก้กรรมกัน แล้วก็เดี๋ยวพาไปนั่งตุกๆกันด้วย โอเคไป เอ้า ถ่ายน้อยเกิน โอเค ตอนนี้อยู่บนตุกๆแล้วนะคะ ตุกๆจะอยู่ข้างหน้าสถานีสามยอดเลย ประมาณ 50 บาท ถึงวัดสุทัศน์แหละ โอเค คลิปนี้ถ่ายหน้าตัวเอง น่าจะเยอะมากๆนะคะ เพราะว่าไม่รู้จะถ่ายอะไรดี งง เป็นครั้งแรกเลยที่ถ่าย อ่ะ หน้าตัวเองละ อ๋อ ร้องเพลงเปล่า หรือว่าคุยกับคุณลุงตุกตุก คุณลุงใจดีมากเลยนะคะ แนะนำสถานที่ให้ด้วย แล้วก็เดี๋ยวคุณลุงจะชี้นู่นชี้นี่ให้ดูเยอะมากไป นี่เข้ามาข้างในวัดกันแล้วนะคะ ก็ ไม่รู้ว่าพูดอะไรด้วยตอนนั้น แต่ น่าจะมองหาว่าเขาไปสวดแก้กรรมกันที่ไหน เพราะว่าไม่เห็นเต็นท์ขาวเลย คือดูในเว็บอะหรือว่าดูในคลิปต่างๆอะมันจะเป็นเต็นท์ขาวๆแล้วคนนั่งสวดกันใช่ไหม แต่นี่ไม่เห็นเลย เห็นแต่โบสถ์แล้วก็ ประชาชีกองกันอยู่ตรงนั้นเยอะมาก อันนี้เดาว่าน่าจะเป็นการไหว้พระประธานนะคะ ก็เลยเดี๋ยวเดินเข้าไปดูก่อนว่าใช่ไหม แต่ว่าร้อนมาก ไม่มีลมเลยนะ ไม่รู้ว่ายังไง เดี๋ยวเดินไปก่อน โอเค เราไหว้พระประธานเสร็จแล้วนะคะอุ๊ยเช็ดกล้องแป๊บหนึ่ง <laughs> คือเนี่ยเดี๋ยวกำลังหาว่าเขาไปสวดแก้กรรมกันที่ไหน เพราะว่าคือคนที่ไหว้พระประธานเสร็จอะลงมาแล้วไม่รู้ว่าเขาไปทางไหนเลยไม่เห็นเลยไม่รู้ว่าเขากลับบ้านหรือว่าไปซ้ายไปขวาหรืออะไร ก็คงต้องหาเดิน เดินหา กันดูว่าเขาไปทางไหนกันนะคะ ดูข้างหลัง เห็นแวบๆ คือตอนนี้ถ่ายหน้าตัวเองแล้วก็ งงๆ คือตาไม่ได้มองกล้องเลย คือมองหาทางอย่างเดียวเลย แล้วก็แดดร้อนด้วย เข้ามาหลบในลมละ เดิน ก็คงต้องใช้เซนส์ตัวเองเดินหานะ คือนี่คิดว่าน่าจะอยู่ข้างหลังวัดอะแต่ว่าเรามาเข้าหน้าวัดไง คือมาครั้งแรกอะเนาะ ก็อยากที่จะเห็นทั้งหมดของวัดเลย คือเป็นครั้งแรกที่มาวัดสุทัศน์นะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย กลัวมากวัดเนี่ย คือมันเป็นตำนานไงที่บอกว่าวัดสุทัศน์มีเปรต แต่เพิ่งมาดูซีรีส์ไหม ซีรีส์ที่พี่พีทพี่ลิชชี่แล้วก็พี่ผัดเล่นนะ คือเขาบอกว่าความจริงแล้วเนี่ย วัดสุทัศน์อะไม่ได้มีเปรตแต่เป็นความเข้าใจผิดของชาวบ้าน คือเห็นเงาของเสาชิงช้า เป็นขาเปรตแล้วฟาดลงมาที่วัด ก็เลยเข้าใจว่าวัดสุทัศน์อะมีเปรต ก็ความจริงไม่มีนะ ก็เลยโอเคกล้ามา เพราะว่าเป็นคนกลัวผีไง ก็เลยโอเคสบายใจ แล้วก็อยากมามูเตลูด้วย ฟาดไปตามทางเธอดู มันไม่มีคนนะ ดู คือเจอปะปายแบบ กระจุ่มกระจิ๋มอะแบบกุกกิ๊กกุกหม่ำนิดแบบ very very อะvery กุกกิ๊กกุกหม่ำ ดูมันไม่มีเลยนะเนี่ย คือนี่ไงเจอ3คนนี่เห็นไหม คือป่าปายแค่เนี้ย แต่ว่าเธอดู ด้วยตาเนื้อนะ มันสวยมาก มันร่มเย็น แล้วก็มัน fresh อะแต่ความจริงมันร้อน คือแสงแดดมันแยงเกินไปอะก็คือ หน้ามันเหยเกละ คือบ้าบ่ายะหยาเลยนะหน้าถ้าใครไม่เซตมาดีๆเนี่ยคืออย่างนั้นเลย คือนี่ก็เดินเดินหา คือรู้แหละว่าต้องเจอ แต่ในใจคือเมื่อไหร่จะเจอ คือก็ใจชื้นขึ้นมานิดนึงละ คือเจอผู้คนละ เริ่ม มากขึ้นนิดนึง ไม่กุกกิ๊กละ มันเริ่ม กุ๊กกู กุ๊กกุ๊กเหรอ <laughs> คือเนี่ยเห็นไหม มันเริ่มมีคนละ คือใจมันก็ชื้นขึ้นมา แต่มันก็ในใจก็เมื่อไหร่จะถึงสักทีเอ้ย คือเดินไปก็ ตาก็เหลือกมองว่า เธอคลิปเนี้ย ตาฉันเหลือกมอง เยอะมากนะ ตาเรา เหลือกขึ้นไปข้างบนเฮ้ยเดี๋ยวฉันก็แทนฉัน เดี๋ยวฉันก็แทนเรางงมาก เอ้ย หรือว่าเจอ Yes! ประชาชีแน่นเวอร์เนี่ยแหละภาพในฝันภาพในนิมิตเป็นแบบนี้ เออ มันไม่ใช่โล่งเหมือนเมื่อกี้ นี่ไง เจอแล้วค่ะ เจอแล้ว เออ แพนไปดูอะไรไม่รู้ เออต้นไม้สวยมากนะ อ่ะ เดี๋ยวไปเอาไอ้พวกขันดอกกันก่อน ไม่รู้ว่าเรียกอะไร แต่เรียกแบบนี้ ดอกบัว5ดอกเทียน5เล่มธูป3 5ธูป3ธูป50 บาท โอนได้นะทุกคน แล้วก็เตรียมเหรียญ5มาด้วย เอาไว้ใส่ในตะกร้า เขาบอกว่าเดี๋ยวเอาไปวางพร้อมดอกบัว นี่มาเอาไอ้บทสวดตรงนี้นะ เออ นี่ฉันมาจุดเทียนจุดธูปก่อน เออ ลมแรงมาก คือลมแรงสุดๆ ไม่ติดเลยเห็นไหม เออ ตรงนี้นะ ตรงนี้ ตรงนี้ บทยาวมากดู โอ้มา โอ้อะ ฉันเสร็จแล้ว <laughs> ฉันไม่ได้ถ่าย เพราะว่าฉันตั้งใจไม่ถ่ายด้วย อยากสวดแบบ <clears throat> ให้มันขลังไปเลยอะเออ แต่ว่ายาวมาก ใช้เวลาเกือบชั่วโมงนึงอะ เออ นั่นแหละ เตรียมเผื่อเวลามาดีๆ คือตอนนี้กำลังหาว่า เออ วัดเทพมณเฑียรไปทางไหน คือดูแมปด้วย ดูแมปเฉยๆนะ ไม่ดูข้อมูล เออ ดูไปดูมาอะข้อมูลมันบอกว่าปิด อ่ะ วัดเป็ด คือเขาปิดเปิด2เวลา ไม่ดู ดูแต่แมปไง เออ นี่เลย นี่เครียดเลย เครียดไม่พอ โอเค ไปอีสก็ได้ โอเค ก็คือเปลี่ยนไปคาเฟ่ เพราะว่า เออ มันร้อนไงเธอ อยากนั่งเย็นๆบ้าง ก็เลย แต่ว่าเดินนะ เออ ในภาพดูเหมือนเย็นอ๋อฉันมานั่งตุกๆอีกแล้วจ้า คือฉันขี้เกียจเกิน คือเหมือนน่ามันพูดว่าอะไรวะ เออ น่าจะบอกว่าไม่ไปแล้วคาเฟ่ ไม่กินละ ไม่อะไรละ ไปตูจ้าต่อเลย ถึงแล้วเด้อศาลหลักเมือง แต่ว่าฉันเดินแป๊บหนึ่งฉันเดินข้ามมา หรือว่าฉันจะเดินไปไหนไม่รู้ แต่ว่าฉันถึงละศาลหลักเมือง ฉันจะมาไหว้ศาลหลักเมือง เออ นี่เธอฉันเดิน อุ๊เออ เธอฉันแพนกล้อง <laughs> อวดไง ข้างหลังวัดพระแก้วจ้ะไปคือกำลังจะเดินไปศาลหลักเมือง เขาบอกว่าไปไหว้ศาลหลักเมืองมันอ้าวฉันหยุดอะไร เออ ไปไหว้ศาลหลักเมืองแล้วมันจะปังไง เออ ฉันก็มาไหว้เลยต้นปี มาไหว้ศาลหลักเมืองไปฉันเดินต่อ ฉันน่าจะพูดว่าฉันจะไม่ถ่ายแล้วนะ ถ้าฉันไปถึงศาลหลักเมือง เพราะว่าคนมันเยอะแล้วก็ คือฉันถือคนเดียวไง เข้าใจป่ะ เดี๋ยวฉันถ่ายป้ายโชว์ แค่นั้นนะ ฉันเดาเอา นี่ไงป้าย เออ อ่ะ เห็นอะไรล่ะ เออ ไหนป้ายไม่เห็นเลย ยังไง ถ่ายไม่เป็น ครั้งแรกเธอให้โอกาสหน่อยเนาะ โอเค สุดฉันเข้ามาละประตูแดง โอเค เออ เหลือบไปมองงง นี่ไง ฉันถ่ายเล็กน้อย แพนกล้องนิดหน่อย แล้วน่าจะพูดว่าไม่ถ่ายละ ไป ฉันวาร์ปมาอีกละ เพราะว่าฉันเพิ่งนึกได้ว่า เออ ต้องถ่าย ลืมไง เออ ตอนนี้อยู่ MRT สนามชัยแล้วเธอ คือข้างในสวยอยู่ สวยงาม คือฉันถ่ายแต่วิว ฉันลืมพูด หรือว่าฉันพูดไม่รู้ แต่ฉันเข้าลิฟต์แล้วฉันจะไปชานชาลาละ ฉันจะไปหาอะไรอีสอีสแล้วฉันหิว เออ เธอ ฉันเล่นกล้องนะ ฉันเล่นกล้อง เออ ฉันอยู่กับคุณป้าสองคนไงในลิฟต์อะ ฉันก็ไม่รู้ อ้าว ฉันปักตรงเลขแบว เธอ ฉันเล่นกล้อง อื้อหือ ดู อ่ะ งง เออ น่าจะใกล้ถึงแล้วเธอ โอเค โอ้ย เธอเล่นกล้องอีกละ เธอ ฉันน่ารักอยู่นะเนี่ย เออ ฉันว่าฉันหิวข้าว ใช่ ฉันหิวข้าว เธอไม่ได้กินอะไรเลย เออ นี่ไง ฉันมากินข้าวแล้วเธอ <laughs> ฉันหิว เออ คือมันมีเรื่องตลกอยู่แต่ฉันไม่เล่าช่างมัน เดี๋ยวเขาว่าฉัน แต่ว่าฉันมากินข้าวอะ หลบคุณลุงหน่อย เออ บังเขาหน่อย เออ เธอจะมัวแต่กินไม่ได้ไง เธอก็บังเขาหน่อย แล้วฉันก็กิน โอ้ หลับตาเหมือนฟิน คือฉันดูกินอะไรไม่ค่อยอร่อยเลยอะเธอ ฉันอยากทำได้มันอร่อยอร่อยเหมือนคนอื่นเขากินอะ เออ อุ้ย ฉันกินอะไร เฟรนช์ฟราย คือเธอ แม็กของโปรดฉัน ฉันชอบกินมาก เออ แล้วมันมีที่ชาร์จแบตไงเธอ เออ เอ้ย เธอไม่กินน้ำหรอ เออ เธอกินน้ำ เออ ฉัน เออ กินน้ำหน่อย เออ ให้ นั่นแหละ เจาะไปเลย กินน้ำหน่อย เออ ไม่ได้กินทั้งวัน เพิ่งนึกได้ว่า เออ ความจริงฉันไม่ได้กินน้ำทั้งวันเลยนะ ข้าวน้ำไม่ได้กินเลย กินแต่แดดเธอ เออ ฉันกินแต่แดดจริงๆ ถ้าฉันไม่เป็นลมตายก็ดีแล้วเธอ เออ เออ ฉันกินเฟรนช์ฟรายอีกแล้ว ฉันต้องกินข้าวบ้าง กินแต่เฟรนช์ฟราย เออ เอาจบ อ่ะ เธอ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ฉันด้วย แล้วก็ฉันสัญญาต่อไปมันจะดี โอเค บาย